อ่ะสวัสดีฮะ ก็อยู่ในเกม Pokemon GO นะฮะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ก็เกมนี้กี่ปีแล้วนะ Pokemon GO ก็เอาไว้เล่นเพลินๆนะครับ เวลาเดินทางไปนู่นไปนี่ก็แวะเข้ามาจับนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้กินเวลามากนะ ถ้าเราไม่ได้แบบสายจริงจัง เออ ถ้าเราไม่ใช่แบบสายจริงจังแบบล่ายิมล่าอะไรขนาดนั้นน่ะ มันก็ มันก็เล่นเพลินๆได้อยู่นะ เออ สำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ จริงๆผมเล่นมาหลายรอบแล้ว แล้วก็รอบ รอบนี้จะ เออ เห็นคนที่ทำงานเขาเล่นยังไงก็เลยลองกลับมาเล่นดูปุ๊บ พอเล่นได้พักหนึ่งอ่ะ พากันเลิก ก็เหลือเราคนเดียวฮะ อันนี้ อ่า ไอ ดี นี้วันที่เริ่มเล่นก็คือวันที่ห้าเดือนสองอ่ะ เดือนกุมภา ห้ากุมภาปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สำหรับ ไอ ดี นี้ เออ สอง สาม สี่ ก็เกือบสามเดือนละ จะสามเดือนแล้วนะฮะ ก็เลเวลยี่สิบเก้า ก็อันนี้ก็ไม่ได้เล่นจริงจังมาก ก็ว่างก็เปิดขึ้นมาเล่น เปิดขึ้นมาเล่นนะฮะ พวกเหรียญต่างๆอะไรบาๆก็ไม่รู้ เควสก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง เพื่อนก็มีชามชิพลนะ ไปหาเอาในกลุ่ม เควสอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำประจำ ก็เล่นแบบแล้วแต่อารมณ์อะนะ อยากเล่นวันไหนก็เล่นอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น อ๋อ ลืมให้ดูโปเกมอนก่อน ก็มันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมมากนะ รู้สึกก็จะเพิ่มโปเกมอนมาใหม่หรือเปล่า นะฮะ อึก็ผมไม่ค่อยได้คุยกับใครก็ลำบากตอนไปตีบอสเนี่ยแหละ นะ เออ อยากให้ดูโปเกมอนก่อน นี่ นี่คือเรียงจาก ซี พี สูงสุดนะฮะ เป็นตัวนี้ แต่อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวหลักตัวแรกของผมนะฮะ เป็นม้าไฟ โอเค อันนี้คืออัพเต็มที่เลย อันนี้กำลังปั้นตัวที่สองอยู่ ปั้นแบบเอาตาคู่หูนะฮะ ก็ตัวที่สอง อันนี้คือตัว ซี พี สูงสุดนะ โทเกปี้ขั้นสามนะ อืม ตอนนี้ยังเล็งอยู่ว่าจะเอาตัวอะไร ก็จะ ก็จะวิวัฒนาการ เอ่อ เซนิกาเมะนะฮะ แต่ไม่รู้มันจะได้แค่ไหนนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ หลักๆ ตัวไหนต่ำกว่า เจ็ดร้อย ก็จะย่อยทิ้งให้หมดนะฮะ สำหรับผมนะ คนอื่นก็อาจจะมีวิธีของเขา ก็โปเกเด็ก เอ่อ ตอนนี้เราจับไปแล้ว เอ่อ สองร้อยแปดสิบสอง นี่เป็นชนิดหรือเป็นตัวที่เราจับอ่ะ น่าจะเป็นชนิดเหรอ จับไปแล้ว สองร้อย กว่าชนิดนะฮะ นี่ไง เออ จับแล้ว สองร้อยแปดสิบสอง ทั้ง แต่ทั้งหมดมันมี อ่ะ แปดร้อย กว่าชนิดอะ เออ ยังไม่ถึงครึ่งเลย โอเค ก็มาอัปเดตเฉยๆฮะ ใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดู นะฮะ อืม ไล่จับก่อน แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีเสาด้วยใกล้ๆ อันเนี้ย เห็น เห็นเสาอยู่ในแผนที่เนี่ย แต่หมุนไม่ถึงนะ ต้องเดิน เดินออกนอกบ้านไปหน่อยหนึ่งอะ นี่ต้องมาอัดบริเวณดาดฟ้าก็เลยจะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาหน่อย เพราะว่า เอ่อ แฟนอยู่ในห้องเขานอนแล้วนะฮะ ก็ไม่อยากจะกวนเขา โอเค ก็มันก็ไม่มีอะไรมากมั้ง โหย จะปลดล็อกครบยังไง อืม ใครปลดล็อกครบนี่แบบสุดยอดแหละ แต่ว่ามันน่าจะมีแล้วแหละ เพราะว่าเกมตั้งนานแล้ว โอเคฮะ ไปแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย